สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับเป็นแผ่นวาดรูป LCD รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมใช้มาได้ประมาณ สองอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ เพิ่งจะมีเวลามารีวิว ผมก็จะเอาไว้ใช้บนโต๊ะนี่แหละครับ เวลาจด พวกรายการให้ลูกค้าใช่ไหมตอนนี้เนี่ยประหยัดกระดาษไปได้เยอะเลยนะครับ เราสามารถใช้แผ่นนี้เนี่ย เขียนนู่นเขียนนี่ได้นะครับนะ A B C อะไรเงี้ยเขียนได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เขาจะให้ปากกามาอันหนึ่งนะครับ เขียนได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ปากกาเราสามารถใช้นิ้วก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ ปากกาจริงๆก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้กดไม่ให้มันมีน้ำหมึกก่อนนะครับ แล้วก็เขียนนู่นเขียนนี่ได้กรณีที่เจ้าปากกานี้มันหายนะครับ ขนาดของเขาก็อยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว เวลาจะลบง่ายนิดเดียวเองนะครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บก็ลบแล้ว ตัวนี้เป็น LCD นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะใส่ถ่าน ข้างในนี้เป็นถ่าน ถ่านเม็ดกลมเม็ดกระดุมกลมๆนะครับ ขนาด ยี่สิบ สามสอง ถ่านก้อนหนึ่งเนี่ยที่เขาให้มาแล้วเนี่ย ใช้ได้สองปีนะครับ สบายๆมากเลย เราไม่ต้องเปลี่ยนถ่านบ่อยๆ แล้วตัวนี้เนี่ยแข็งแรงนะครับ ตกไม่แตกกระแทกไม่พัง แล้วผมชอบตรงที่มันไม่เหมือนแผ่นกระดาษไง เพราะแผ่นกระดาษเนี่ยไม่สามารถจับอย่างนี้แล้วก็จดงานได้สบายๆใช่ไหม แผ่นกระดาษนี่มันจะอ่อน แต่นี่เนี่ยเราสามารถถือแล้วเราจดนู่นจดนี่ อย่างสมมติถ้าเกิดผมวางแผนที่จะ ติดไฟดาวไลท์ในห้อง ผมจะวาดรูปอันนี้ห้องนี้นะครับ แล้วก็มีไฟดาวไลท์ต้องการสี่จุดอะไรประมาณนี้ ตรงกลางหนึ่งจุดอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดผมโอเคแล้ว ผมก็จะถ่ายรูป save ไว้นะครับ ถ่ายรูปกับมือถือ save ไว้ ถ้าเกิดงานชิ้นนั้นเป็นงานที่สำคัญที่ยังที่ยังที่ยังต้องการรูปนี้อยู่ให้กดปุ่มล็อกตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีปุ่มล็อกเห็นไหมสวิตช์ตรงนี้ ล็อก พอล็อกแล้วเนี่ย กดยังไงก็กดไม่ลบแหละนะครับ กดตรงนี้ไม่ลบ วิธีจะลบของมันก็ง่ายก็คือไปปลดล็อกตรงนี้นะครับ แล้วเวลากดปุ่มนี้ปุ๊บ ภาพก็จะหายไปทันที อ่า นะครับ เหมาะมากครับ ถ้าเกิดเหมาะกับทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็เด็กๆนะครับ เด็กๆนี่ก็เอาไปวาดรูปเล่นอะไรเล่นดีกว่านะครับ ดีกว่าให้เขาไปแบบ ไปนั่งดูแต่ iPad นั่งดูแต่โทรศัพท์ใช่ไหม เราก็ให้เขาเล่นนะเนี่ย หรือไม่เราก็ให้การบ้านเขา อ้าว หนูไปทำข้อหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย สองบวกสาม ทำเป็นแบบฝึกหัดให้น้องเขาไปเขียน พอเขียนเสร็จเราก็ลบทิ้ง ไม่ต้องหากระดาษเลยใช่ไหมครับ มีกระดาษสักอันหนึ่งติดไว้ในรถอะไรก็ดี ไว้จดนู่นจดนี่ และที่สำคัญนะครับ ราคาถูกมากๆเลยตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ขายอยู่ อันละแค่หนึ่งร้อยบาทเองหน้าร้านนะครับ แต่ว่าลูกค้าที่สั่งออนไลน์เนี่ยอาจจะมีค่าส่งนิดหน่อยนะครับ แต่เราก็จะพยายามขายให้ถูกที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นแพดขนาด แปดจุดห้า นิ้วนะครับ มาใหม่ จะเห็นว่าตอนนี้ที่ผมโชว์มันจะมีสีดำแล้วก็ สีส้มนะครับ เอ่อมันจะมีสีขาวเข้ามาด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้ของหมดอยู่นะครับ แต่ว่าวันวันที่เพื่อนๆสั่งถ้าเกิดต้องการสีขาวก็บอกได้นะครับ มันแค่สีขอบๆนี้ครับ มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นสีอะไร เพราะตัวตัวอักษรก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ เขียนนู่นเขียนนี่ เหมาะนะครับ ตัวนี้เนี่ยสั่งไป ให้ลูกๆฝึกทักษะนะครับ หรือว่าเราจะเอาไว้จดงานของเราได้เลยนะครับ จดเสร็จต้องการเซฟก็ถ่ายรูปเก็บไว้ผ่านมือมือถือ ตัวนี้มีรูด้วยเอาไว้แขวน แขวนไว้นะครับเพื่อแขวนไว้ตรงหน้าห้องหน้าห้องทางเข้าห้องก็ได้ ว่ามีใครอยากจะจดโน้ตทิ้งไว้ให้เราก็ให้เขาจดตรงนี้เลย แล้วเรากลับมาเราก็อ่านนะครับ มีประโยชน์หลายอย่างมาก โอ้โหพูดทั้งวันก็น่าจะพูดไม่หมดหรอกครับตัวนี้ เราไม่เสียสายตานะ มันเป็นแผ่นดำๆมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แสงที่ส่องมานะครับ โอเคเลยตัวนี้ประหยัด เรียกว่าประหยัดกระดาษนะครับ แล้วก็ช่วยลด การทำลายต้นไม้ด้วยด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลย สวัสดี